One two three
วิธีทานนะคะ ต้องเอียงแก้ว 45 องศา แล้วจิบ 3 จิบก่อนแล้วถึงกลืน
ไปเจอดี เจอดีฉีดวัคซีนแล้ว
เขาอยากให้ดื่มด่ำกับความหอมของกาแฟ เป็นแก้วที่เรากินแล้วดีที่สุดใน Day and Night
สัก 4 โมงครึ่งเข้ามารับได้เลย
ส่วนตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าคุณน้ำผึ้งจะว่ายังไง
ไม่ช้า4 โมงครึ่งเป๊ะเข้ามารับได้เลย
มีความ ขมนิดนึง
เออใช่ใช่
นุ่ม ละมุน
ใช่ ถูก
แก้วเท่าไหร่เนี่ย
4 โมงก็ได้
150
อืม
สมราคาแหละ ชงจากเครื่องราคาเป็นล้านน่ะ
อืม อืม
พวกเขามันเป็นลืมมันเป็นสต็อกโรงแรมอะ
อร่อยไหม
เพิ่งรู้ว่าของผู้ดีมันดีจริง
พี่
<laughs> เอาน่ามันก็คุ้มราคาล่ะ
ๆไม่
4 โมงก็ได้
เป็นยาจก เป็นยาจกมานานแล้วพ
4 โมงเจอกัน
ไม่
อมาเป็นผู้ดีมันเฮ้ยมันดีจริง
ของมันจะเป็นผู้ดีแค่ไหนมันไม่สำคัญนะ มันสำคัญตรงที่ว่า เรามีเงินมานั่ง
ก็นอนไปก่อน
ๆอืม
กินน่ะ
นี่นะคะ
นอนกับไอ้
จบแล้ว
ไม่เสียชื่อเขาจริง
พารวยไปก่อน
ใช่เครื่อง
ยังไม่หาย
ๆนี่ถ้ากินคู่
ราคาเป็นล้าน
ไปฉีดวัคซีน
กับขนมถ้วยคุณผลิตนี่โอ้โหสุดยอด
ยอดเยี่ยมที่สุดอ่ะ
ยอดเยี่ยมก็ของคุณผลิตก็สุดยอดแล้ว
ใช่แล้ว <chuckles>
ในปัตตภี
ใช่ถูกต้อง
โอเค โอเคค่ะ
อืม